เรื่องราวดีๆปิดท้ายวันนี้นะคะของดีประเทศไทยนะคะเป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านพระสงฆ์รวมไปถึงนักเรียนนะคะที่อาศัยอยู่ที่บ้านเกาะแก้วหมู่ที่เจ็ดตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะคุณผู้ชมที่นี่เขาร่วมกันอนุรักษ์สัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแย้นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ทางธรรมชาติรวมนับกว่าหมื่นตัวเพื่อเป็นเอกลักษณ์ในหมู่บ้านให้เยาวชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ศึกษาถือว่าเป็นของดีประจำจังหวัดอีกชนิดหนึ่งด้วยนะคะนี่แหละค่ะที่หมู่บ้านเกาะแก้วหมู่ที่เจ็ดตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างนะคะได้รวมกันอนุรักษ์แย้ไว้ตามธรรมชาติไม่มีการจับไปขายนะคะหรือว่าจับไปเป็นอาหาร
อืม
ซึ่งแย้เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ทางอ้อมในการกัดกินแมลงศัตรูพืชต่างๆของเกษตรกร
ค่ะ
โดยชาวบ้านนักเรียนและพระสงฆ์เป็นแกนนำในการประชาสัมพันธ์ให้ร่วมกันอนุรักษ์หากใครจับไปฆ่าใครทำร้ายแย้ก็จะถูกปรับตัวละห้าร้อยบาทซึ่งขณะนี้ต้องเอ่อมีการต่อยอดขยายพันธุ์แล้วนะคะทั้งหมู่บ้านรวมกว่า หนึ่งหมื่น ตัวค่ะ
คุณไพศาลสว่างจิตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะแก้วบอกว่าแย้เนี่ยจริงๆเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีประโยชน์มากนะคะทั้งเป็นอาหารแล้วก็ช่วยกำจัดศัตรูพืชค่ะศัตรูของแย้เนี่ยก็มีพวกเหยี่ยวแมวป่าสุนัขงูแล้วก็คนหากไม่มีการสงวนหรือว่าคุ้มครองอีกไม่ช้าก็อาจจะสูญพันธุ์ไปได้นะคะ
อ่า เราจึงมาฝากข่าวนี้ประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะหากมีผู้ที่สนใจในการศึกษาหรือว่าจะร่วมกันอนุรักษ์แย้
ค่ะ
เรียนรู้แบบธรรมชาตินะคะก็สามารถติดต่อได้ที่อาจารย์ไพศาลสว่างจิต
อืม
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะแก้วตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ หก แปด ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันถ้าเกิดว่าเจอแย้อะไรแบบนี้ก็อย่าไปทำร้ายทำลายเขานะคะเพราะว่าเขามีประโยชน์อย่างมากทีเดียวนะคะก็จะได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะคะหมดเวลาของทุกชาวบ้าน
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ